เฟนๆเฮลั่นเบลล่าราณีประกาศข่าวดีกลางไอจีในที่สุดวันนี้ก็มาถึงก่อนหน้านี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันเมื่อนางเอกซุปตาเบลล่าราณีแคมเปญได้ออกมาแจ้งว่าเธอนั้นติดโควิด สิบเก้า จนต้องยกเลิกตารางงานทั้งหมดและพักรักษาตัวล่าสุดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เบลล่าได้ออกมาแจ้งข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมระบุแคปชั่นว่าภายหลังจากการรักษาตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางแพทย์ผู้ดูแลได้ลงความเห็นว่าเบลล่าสามารถกลับมาทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วค่ะซึ่งตามตารางคิวการทำงานเบลจะเริ่มกลับมาทำงานตามปกติตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเบลขอขอบคุณทุกกำลังใจและทุกความห่วงใยจากทุกคนที่ส่งมาให้เบลตลอดระยะเวลาการรักษาตัวครั้งนี้ด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ